สบายดีพี่นอ้องมือนี้มาพบกันอยู่ในสองน้องซูพีเอ็มอีแล้วเนาะมือนี้บริยุในขีดินมือนี้มือนี้มาพายเพื่อ,อดินมือนี้สิไปดินอยู่อันนั้นเนาะอยู่แกงอยู่ไปดินน้ำอยู่หวยอยู่ผักกะเพื่อผักนะสวนเบื้องสวนเก่าสาวซูตะกี้สาวซูเคยไปเห็ดสวนอยู่ผักนะมือนี้สิไปกันเมีย,ยนูเนาะ จะให้เบิง่งบรรยากาศนะทุกคนตอนนี้ก็สวยเติมแนละ้วอู้อยกงำลัสด,ดีพี่น้องไปกินข้าวแกง,ง,ออกงยแยวเหม,ม,มืนเดิมนี่เด้อนี่นู้นที่พาไปอาบน้ำอยู่แกงแยวอยู่แกงอยู่แถวสวนผัวเลยเนาะน้ำกดะอีวันนี้มันจะเดือมเท่มันเดือดเหมือนยา ป้าพี่น้องบรรยากาศดีดีเว้ยไม่ได้ยินบุ๋มเป็นใจเม็นี่นงูพายเฮือค่าเสียหายซู๊พายกับคัดถ่ายบุเป็นเนาะเฮือกกรหัวเดียกมาสอนกุ่งดิเนาะเออกระมาอ่ะเฮ้ยนาวบุบมไดนาวเป็นไรดอก มเซานาวเนี่ยดิผักนี้มันผัดเป็นอะไรนะนี่พี่น้องผักนี้มันเป็นอัไมันเป็นหาดเนาะอันนี้ผักขมยาดมันเป็นหาดบัดเบื่อเนาะเป็นแบบมันเป็นแบกค้ารับนะนะมันก็ได้เป็นอะไนะมันก็ได้เป็นเฮลเนี่ยนะเนาะผักบานซาวซุกมันเป็นเฮลเน่ยน้ำถมมันก็โยดเขาโยดเขาและวุณจนสีเรือะอันนี้มันปลาสาบานขี้เนาะ อาจจะมัตยามโมจนซวยเนาะเราหอกมาส่วนหักถั่วอันนี้ส่วนหักถั่วส่วนหักถั่วอยู่อันนี้เก็ค้ำหยาดเนาะฝาค้ำหยาดบ้านเขาอันปลูกสบายอยู่แล้วอันเป็นหาดบทบ้านเขาที่เป็นเป็นเฮิลลอยู่เบื้องเป็นเฮิลล์กัน ขนขางไปเพื่อด้วยหกัวมกัวอีเมจสิไรดีบ่เฮ้ยพวกทั่วเบื่องในตีนนเนตายนมันเป็นมันตายเนาะฮะนี่เป็นจังใดพีอ่ขืนมันเถอมนกัแม่งหมกินมัน คนไก่สีหอดเดียวอันนี้ปอมโมงก็จะใส่โมงไก่สีหอดทานสีห้องฉืดแน่นะเขาสฉืนทานี่ว่แม่นี่พี่น้องเขามาหอดแล้วบัดเบื่ออันนี้มันเป็นอันเนาะเบื่อนั้นเป็นหาดนี่นะทุกคนเขาสฉืนทาน แต่ไม่ต้อตคืออัศรเนาะ yes yes เงินาสิขึ้นก่อนนะโอ,โอ้ออ่าเฝ้าเยาเฝ้า,า <c oughs> เอาไเอาเพื่อเขาอีกเขาจ้าเดียงมูยผักนี้นำ <c oughs> คิดว่าสิว่ามีคนอยู่หอ,นนอดแ้วพี่นอามมา้องขามาแต่ฝากนันเดียวนี่เอาึ้นหอ,อดูแก เชีบหัวเลยโอ้ห <Okay, S 1> ิบน,นี้สิเราอดัดอยู่าเนี่แม่บันได้ออกมากวันอ,นะอยู่สวนตวนะอยังอีกไก่พี่น้องเกยไม่ยนูสิพ่ายย่าง,งเออเราก็มาอยู่พี่ซนะื้ยนะเปนกี่สุกก็เคยมากนะห้าไปสวนโตัว,วัน ตะกีส er ุก็เคยมาอยู่เอ้ามันหากวระว่าทานี่เป็นแห้กไมตายหันาไปยบเออนี่เดนี่กุ้งไม้ตัวนี้นี่เออเอองาปนนี้เออเบื่มพูแฟนโอยอยกเอาแบะมาดิยงอยู่พเด้น้อเคยแบะจะไม่สวนจ้ากายันใพยายาไเจ้ายเออเอาแบะมาดิยงอยู่พีนะ เด็กอะนะอยู่มีเที่ยงเนาะอยู่นี่อู้โอ้ยเราเสียเพีงชวนสักคันีจะบุษบุญยกได้เอาขามเหื่อขานยังเอาเพื่อจักเลยเนาะอ,อ้พี่นาไม่กสีหกนี่เพราะว่าปลาท่านกาสีบลีคนอยู่มิตรเหลี่ยงมูอยู่นี่เนาะเราเหลียงมู บาสีได้กินมาข้ามสมได้กินมาข้ามบ้านซ้ำม,มาทางนิดน่ารักเนาะอืมเ,อเขาตัดลำามันใบเด้อเขาสีเตรียมดกมันมึงพี่น้องนี่ดิเข้าทำในดกสวนไผก๋แม่นี่ยวนวนกะาอ่นนานนอ,อ,อนว้ ขาจุงโะแซ่บดุมาถึงกินมาข้ามสมไปกรมมาข้ามบ้านสามเจ้าเจ้าไปถ้าชีดรบมือเอาเนก็เสียเทีเอาเมนูอยากรบมืออะไรพี่น้อยอยากรบมือเราข้นท้ายเพชรทยไรกะเจ็าหัว <c oughs> ก็สีเินบิดนี่สีด๊อดดีกว่าเลยใช่ส่วนเขาจะมาแม่ตะกี้ตะกี้ถ้าสุกเห็ดส่วนอยู่บนนี้แหละเห็นคลายเขาแล้วก็ได้บได้มาเห็ดจับผมมีคนเห็ดมีคนเห็ดก็ได้บคลายบริสุทธิ์ไม่เห็ดเห็ดบางปีนาหนามันกระถ่วมมันพกกระเทอมน้ำถล่น้ำบทถล่ม อะไบ้างว่าใส่กับหัวเดิมนี่สีดบอิ๊วสีเออสีเหลวบดซิมาจะไปทาเทียนสนะมามีอีัวกูมขามสุ่มเลยวะยาเทียนี่บมนสีเขียวพี่น้องเป็นสีเหลือง กี้เมือกยนนอยู่ไหละนี่สิมีอีบ่บเก็บยนนัมือเปนยังเก็บยังไมือเก็บนี่บ่เก็บยนนั่งกับมือเปไปย่างย่างมากนนขาัวก็จิตีอัจะไม่หัวอันเบิงอ๋อมึงก็จอัดเอง้าวกูมาดวีดาวม่หัวคุเอล

ก็เอาอีเดืนอนโอ้ยเก็บหัวไปไมามาหัวหน่ำเพราะทันบุกสามเดือนได้แม่มันจากสีบุกมันจากเสียเอบิดเดือนนี้เขาสีได้มาใหม่อีกเนี่ยมันบุกว้ยเด็กหน่อยสูกุดขั้วสัวกข<ะ>ัวเอียงขัวขามทันเหรอ,อหตะก,กี้ก็เคยมาอับเอาตะก,กี้มีขัวบ่ ไทยเอามั้ยไทยเอามันก็บวชคัก,กแล้วมันบวชได้ลงไปดิ่งใช่มันบวชคักสิมีจะมาขึ้นมาตามบานมัน้มันบวชคักซ้ำไปกระบาดมันไปหาากิบยาหน้าเพาเปลี่ยนเพาเปลี่ยนทฤษฎีใช่ไหม ห้ามเก็บยานัพี่น้องเอ้ยมือตัวผมเปพี่น้องก่อนฮะเขาเห็นยังกับบ้านค่ะกับบ้านจะเก็บยานางแล้วก็มือเขาก็มาแบบลุ้นคือกันพี่น้องเอ้ยมาหอนำกรบปุกทรายบุกซ้ำเขามาบูป่าบูลงซื้อไม่มีหนูตัวเขามืออนี้ทุกกรสิีนอันนี้มืออันนี้กระ อย่างในนวัดตะยู่สวนพี่แดงไปหาเบนนวัดยุติธรรมเขาพี่น้องเอ้ยม่มามือเนี่ก็มสมบูรณ์แบบมาเป็นวิอยู่ป่ามันมาห่ากระสิมาก,กินมะขามมะข,าม,มา,ขามก็มีแตรโกะมะขามหวานอย่างนี้มันบบสูมีโกะมะขามสมไปอ้าวมาร์กมันอยู่ไหนโอ้โหสูงชิบหาย สติถุขืนพี่น้องเฮ้ยสติถุขืนก็มาคามแลยเนาะอู้นี่พี่น้องพอดีเขาชิมาให้เบิ่งมัดอีกแล้วนี่เขาจะตากมัดขึ้นเขาตากมือน,นักแทนเด็นี่เนาะอูอ้ของเขาลายอีดีหูเบื่อนะเขายังมาทัาน่อยโดกเด๋วพี่น้องอุอ้ยหอมนี่เนาะที่ซุกว่ะนะที่ซุกว่าเครื่องปั้นมัดค่ะทุกคนนี่แหละ เขาจะเห็ดลายเห็นบอกเขากะซื้ออันนี้ซื้อเนี่ยปั่นมัดมาคือเขาเห็ดมือนะมันน้อยเดียวพี่น้องเลยเขาก็เอาผ่าซับเอาห่วยนี่พี่น้องนี่ได้เครื่องปั่นมัน ก็คือสีใสหลยปีเลยแหละพี่นอนองนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้กับเสียอร์เที่ยวด้ยเนาะไหลคลิปไปลูกคลิปหนึ่งก็จะเห็ดลายอีกดีพี่เนาะเครื่องปั่นมัน,นหมืน่นบัว กินมะขามก่อนมันี่อู้พี่นอ้องมาหอดปลามัน่นมาเด้อมาเฮ้ยน้กเขามาดินอยู่ปลามัน่นมีหรอเงี้ยมันมาดินน้มหรอลูกได้ไหมทั้งต่างต่างประเทศทุนจักปีเลยนี่ทวนทวน แกงไม่เฮีแอบันเดาเบมึงนีขนมอยู่ทงนเอาขนมทำนัไนก่อนเอาพูดไมน่าน่ากินมะระขนมกินมะขนมเอาพูดไม่น่าบ่ฮะสบายดีพี่น้องเลยติสบายดีพี่น้องกันสบายดีพี่นเกินอยู่สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องขอบใจเลยติม่อยู่สวนมันม่อยู่สวนมันพี่น้องทั้งพี่ทั้งแกงไม่เฮิยอ แล้วมาเห็ดซวนมนอาอนี่เนาะพี่น้งนะ้ำมันไหลมาอยู่พี่นี่สวนละมักนกไอยู่ด้แบนีน่ก็บตะมวนเนียกูมัมขามโอ้แบบมันซุกสะสินเะชักกว่ามันเป็น่ <c oughs> นาู่้ะกูอยากกินไก่หามขยอนมันสีซุกแม่ก็เสียไปเนี่ใใ่มันบมนันหิมอย่าเี้ <c oughs> สุกนามเรอไปจังอ่ะ ตะกี้เากัมลอันอุทานี่แต่ว่าตอนนั้นมันบกเนาะมันก็เห็นขี้ขี้นมันแก่งมนท่านใจเนาะมันหนามลายน้รมันเกิดก็ไม่เห็นอยู่นี่แหละคุณเพื่อมาข้ามนะ สมอยู่สิสมมึงนี่แม่เมนูบะสมมึงเนี่ยมาข้ามบ้านเตะๆพี่น้องเลยไม่ได้กลัวมาหูก,กับบ้าเราค้ากับเมนูเบเก็ปะนะเก็บอย่าหนักมั้งอะพี่น้นอง มันสีงาำพนพี่น้องพ่อใส่ซองหมดทั้งหมดที่แม่อะไรมาพุงเมื่อน่ะพี่น้องไปนักไปเอาคนละจะพายซ่งดีกว่าจีนะว้าคือเองคือเองกับพอดีในลมมันท่าเงาบันเก็บมันเก็บมาเลยเนาะเดินทางกลับบ้านพี่น้อง พี on ่จะมาเอาหมกพีอยู่ในถุงมันมัดจะให้เชิดหนึ่งเช็ดจะมพีออกทุกทีรถจักไหมใช่พี่อันนี้น่ากัดมากมันกับบานมัน ป่าตุริกับบมอิ่มอยให้ยเป็นยังมนกัว่เก็บยันละเมื่อไรพี่น้องเมื่อยหยันนอกทีด้วยี่มัาข้านคือเป็นโก๊กอะย่ง่วสวงน พอนำหวยนำห้องมาอาบแปปดดส้มมากพีน่น้องมันส้มอีดีไรไมได้กินมลาคามเยอะอ๋อ <c oughs> mẹ Nam có tiền Ở đây không? Không rồi Này mà không có tâm nữa Hãy เอออุ <c ười> ừ, <HHH> ้ยไม่จะนนำอู้แน้าเม่อจะหายเบิร์่วนมั่งเขาเขาเห็ดลายเขาจะมาสีซื้อเนี่ยนะ นี่แนวปันมันสิมีอยู่คู่สวนเนาะเพราะว่เาเขาเห็ดได้เด้คือเฮาประเทศน้อยเดียวคืออันนั้นพอยังกี้เราเห็ดน้อยเดียวแล้วเอาผาพัานเอาไฟละแม่ดขวามไฟละแม,ม่ดขบยะเหมืนมาโค้ดว้ายพาเอาก้อนที่เด้อขามหัวก่อนเอาจะขามก่อนขามมันจะได้นแล้วน้อยๆอีนึงเนอกดาวเจ้าก็อยากขามมึงนี่แม่มันสิขามได้บ่ล่ะมีนูสิขามหโหระห์ Nhai nơi tôi tôi nghe em chân anh chị cảm đại bệnh em. A mãi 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 ไปส่งกระตุมยนเตีมเหยียบอยู่เอามัดคอยได้สิมัดคอย้ได้สเิเอาเนี่กหัอันนี้กับขาเด้ดน,นี่ใช้คมนี้ขอ,อดเดอ๊ะเดแวโอ้ในที่สุดเขาก็ข้ามมาได้ ตีโตรมูปุ้งนี่กอีเอสรุปประมินนี้เขาบเรม้าให้เขาบเรม้าดินหวยเนาะมือเข้ามาบึงสวนมันบบบสวนตัวเองอีเด้น จู่ี่นาะจุดน้ำม่อมินถ่ายเอาเขาถ่ายเอาอยถ้าเปนไงกันสิก็เพียงรงงาอีกวันนี้นั่งซุก <c oughs> สรงมันแสปูสร้า <c oughs> งกันได้เืยอันี้ลกเองดอกสนะ ซึ่งีัวหญ่นะะนน้เทยบันเป็นยังสลนดเทีบกจดะกันคนจะสบายแม่นกัรเดี๋นะม่นุ่เหนื่อยแลวพี่น้อมนูก็เมื่อยลวเดิมม่นูมเหื่อยแลวโอ้น้อยเออยเห็ดิชินาะกุ้งมางอ้นะ เบ็ดเดี้นนี่ได้อวบนี่ห้องสกแก้ววานนี่หองสกแก้ววันตัวนึงสกแก้วไปใส่ละหวเห็น่รวทางามันลบ่มีทุกคนนี่ก็คือห้องปั่นมันห้องพานมันเนาะ ขาใส่ผ่านใส่หมองไม่แล้วแม่เดี๋ยวเราต่อสุดทยเนาะเบจจุดสุดทางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโหดพักนุ๊โอเคาหดพักหดพักกีวนมันลูกหดพักกวนวิดหัว,วยยอยสีไนกทิตหนึ่งได้สิลงไปเห็ดขลิปีกพักมันแตกันมันแตกแล้วไหมนอพักเขาเนาะน้องพักตัวเขาปลูกหมือนอนแตกแล้วอ,อีกอาทิตย์หนึ่งพอดีมันัน สีแบ่งอะนนะมันดีอะมันข้ามันใหญ่เติบสีเปเห็ดขีดเลยเปเห็ดขีดให้พี่น้องเวิรงอีกทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางเมื่อกตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน เชื่อมือนเดิมเออว่าว่ร์ตินอสิยางนี่อข้างกอยังเจ็บหัวข่อยางเมื่ออีดีดามีน้ำใสอีดีมึงเนี่ยทุกคนพี่น้องบึงเด้อน้ำเซ่ไปน้ำเซโดนมาจะเที่ยวป่าบ่ได้ไปดินไปเที่ยวใสหรอกไปแต่ป่า น้ำเย็นอีดีเพิสวยเนีเ่เสียกบดไปจักเนเีทา่ายเาเัน,ะนะนทุกคนนี่เพื่อจะเอื้อน้อยพี่น้เพื่อจะเอื้อยนอยพี่น้อง <c oughs> นี่พี่น้องท่าจอเทื่อตอวนม้นนหนู้สิไปส่งเขาอยู่สวนก่อนเขาสิไบแว่เบิ่งพักสลัดเา อูสี่ไปเบยบึงพักสลัดนี่ก็คือทาจอเถื่อนเถื่อจักไม่ใหญ่น่อยทุกคนข้าไปมือนี่ข้าไปมือนี่ก็เสียเถี่วอยู่นาะไปหอดน,นำโบ,โบก๊กสับนำนแกงบาสิได้ไปดินนำแกงมานมันสิตื่นนะนะนำมันยังมาท่านในโบ๊ก เข้าไปเมริกาก็ได้ไปไปเบิ่งสวนมันซื้อเนาะไปย่างโลไปโล,ป,ลป่าไปเก็บยานางเรียบบริษณีทำหนังแกงกันนะไปเสียเถียวเทนานั้ไปอีกไปประมาณเดือนสามเพราะว่าไปประมาณเดือนสามหนัมันสีโบกมีนะว่านำโบกมีโนะกับย่างบาัวจักเนาะตอนนั้นก็นไปหอดหนังกับหนังเผาลายย่างมาไล่ลายมันทเทนานั้ไปอีกแต่ว่าคลิปนี้กาจบเพียงทำานี้เอาทุกคนฝากติดตามส่อง ซุปพีเอ็มในเด้อทุกคนพอกันคลิปนะเนาะคลิปนี้กัเจ้าเพียงสบ๊ายบาย